คู่ตะกี้หวานมากแล้วแต่คู่นี้ก็ไม่แพ้นะฮะคุณแม็กแล้วก็คุณวิวนั่นเองนะฮะก็คือคุณแม็ควีรคณิศร์กับคุณวิววรรณรส
อืม
คลั่งรักขั้นสุดเขาว่างี้นะวันก่อนเนี่ยฝ่ายหญิงเปิดใจไปแล้วล่าสุดถึงคิวฝ่ายชายนะครับเขาบอกว่าเหมือนแบบความรักเนี่ยมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความดีเคยได้ยินปะ
เคยได้ยินเลยชัดเจน
ทำดีเอาตัวบังกระสุนเขาแค่ขอบคุณแต่เขาไม่ได้รักบางคนก็หาว่าไปเผือกด้วยนะ
ถูก
<laughs> คือถ้าเขาแบบไม่ต้องการอ่ะแต่ว่าคู่นี้มันไม่ใช่ไงเขาบอกว่าประทับใจที่เหมือนแบบคุณวิวเนี่ยเป็นรางวัลตอบแทนของความดีประมาณนั้น
ไม่ได้ต้องการอ่ะ โอ้โห
ยิ่งทำดียิ่งโอ้โหเรียกว่าได้ใจอ่ะประมาณนั้นนะฮะเขาบอกมีความชอบที่เหมือนกันมากด้วยความที่เหมือนแบบฝ่ายหญิงเนี่ยทำให้ตัวเขาเองเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ประหลาดใจตัวเองเหมือนกันที่ความรักครั้งนี้สามารถทำให้ตนเองนั้นทำสิ่งต่างๆที่ไม่เคยคิดจะทำได้
เขามีความเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้ผมจริงๆครับผมเขาติดดินมากๆครับผมนั่นคือความน่ารัก ความประทับใจแรกที่ผมมีให้เขาเลยครับมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องที่แปลกที่ เรามาเจอกันแล้ว เราดันมีความคิดอะไรที่ เหมือนกันมากคล้ายกันมาก หรือว่าแม้กระทั่งของกินที่แบบว่าเป็นของที่มันเฉพาะทางมากอย่างเงี้ยแต่คือแบบทำไมมาชอบเหมือนกันได้ ผมตั้งคำถามกับวิวตลอดเลยนะครับว่าเฮ้ยแบบ หนูแบบมันเร็วกันเกินไปไหมทุกอย่างมันเร็วมากเลยเนาะอะไรเงี้ยแบบความรู้สึกเราอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่าเมื่อถึงวันหนึ่งที่เราอยู่ในจุดนี้วัยนี้ครับผมมันไม่ได้นับที่เวลาแล้ว มันนับที่แบบว่าความคลิกความเข้าใจจริงๆแล้วคือความรู้สึกว่ามันสบายใจมันอุ่นใจมันปลอดภัยมันลงตัว ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะจับมือกันแน่นแล้วไปด้วยกันได้ อาจจะไม่ค่อยได้มีใครเห็นมุมที่ผมทำดี แต่ว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ผมได้รับรางวัลบ้างแล้วเงี้ยครับผมขอขอบคุณเขาทุกวันขอบคุณนะขอบคุณนะอะไรเงี้ยคือรู้สึกดีที่แบบมีกันในแต่ละวันมันดีอะอะไรเงี้ยครับ